ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็คงรู้แล้วใช่ไหมว่ามันจะมีการอัปเดต แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ แล้วก็บางคนเนี่ยจะยังมีข้อมูลส่วนเสริมที่มาจากผมเนี่ยไม่มากพอ เพราะว่าผมเชื่อว่าจากการที่ผมติดตามมาเรื่อย ๆ เนี่ยเกี่ยวกับข่าวของตัว Origin เนี่ยผมติดตามมาเรื่อย ๆ แล้วมันทำให้ผมเก็บข้อมูลได้เยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นทำให้ผมอาจจะเห็นภาพ จะพูดว่าเห็นภาพมากกว่าคนอื่นก็ไม่ใช่ แต่ผมคิดว่าผมเห็นภาพมากกว่าหลาย ๆ คน แล้วสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยก็คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย วันนี้เนี่ย key point เนี่ยมีทั้งหมด 3 อันหลัก ๆ ก็คือแผนในการปล่อยว่าเขาจะปล่อยเมื่อไหร่ mechanic ใหม่ๆ แต่แล้วก็ onboarding หรือว่าการที่จะนำผู้เล่นใหม่เข้ามา มันเป็น topic ที่น่าสนใจทั้ง3 topic เลย หลายๆคนก็อาจจะอยากรู้วันปล่อย แล้วก็วิธีการเล่นใหม่ mechanic ใหม่ของเกมใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับอ่ะ Axie Infinity Origin เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมเคยพูดแล้วในวิดีโอหนึ่งเรื่องเตรียมพร้อมกับ Axie Origin ถูกไหมแต่ว่าคลิปวิดีโอนั้นน่ะผมก็อธิบายแล้วว่าปัจจุบันเนี้ยที่เราเล่นอยู่เนี่ยคือ V2 นะครับแล้วก็ Origin เนี่ยคือ V3 แต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะไม่ได้อยากเรียกมันว่า V1 V2 หรือ V3 ส่วนตัวผมอ่ะอยากเรียกมันว่า Axie Origin มากกว่า ตอนเนี้ยมันอยู่ในช่วงของ Blood Moon Curse ใช่ไหมแต่ว่าในอนาคตที่เขาจะอัพเนี่ยไปปลาย Q1 เนี่ยคือ Axie Origin ไม่ใช่แค่ผู้เล่นเก่าที่จะได้ 3 ตัวใหม่นะ แต่ว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะได้ 3 ตัวใหม่ด้วย คือในอนาคตเนี่ยมันจะมีการที่เปิดให้เล่นฟรีถูกไหมแต่แล้วการที่เปิดให้เล่นฟรีเนี่ยเราที่เป็นผู้เล่นเก่าที่มีตัว Axie อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอาตัว Axie ที่เรามีไปเล่นได้ แน่นอนแหละว่าตัว Axie ที่เรามีมันสามารถเอาไปเล่นได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็จะได้ 3 ตัวฟรีด้วย เดี๋ยวผมจะเอารูป 3 ตัวฟรีมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็ 3 ตัวฟรีเนี่ยก็จะมาดึงผู้เล่นใหม่ๆได้ ผมเคยพูดไว้นานแล้วแหละเรื่องเกี่ยวกับตัวฟรีที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเข้ามาเล่นมากขึ้น แน่นอนแหละถ้ามันฟรีเนี่ยถึงมันจะได้ earn หรือไม่ได้ earn เนี่ยถ้ามันเป็นเกมเนี่ยยังไงอ่ะมันเป็นเกมการ์ดที่คนก็น่าจะอยากมาเล่นอยู่แล้ว เพราะว่า Axie Infinity เนี่ยมีความดังอยู่พอสมควรในด้านของ Play to Earn แล้วก็ NFT เนาะรายละเอียดของตัวเกมเนี่ยยังไม่ finalize ออกมา มันจะมีรายละเอียดยังไง มีการเปลี่ยนแปลงยังไง วันเวลาเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ อย่างเช่น ที่เขาบอกว่าเขาวางแผนไว้ว่าตัว Alpha เนี่ยมันจะมาที่ปลาย Q1 ปี 2022 หรือว่าปีนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดการ delay ได้แน่นอนว่าทุกอย่างมันเกิดการ delay ได้อยู่แล้วนะครับก็ถ้าสมมุติว่าปลาย Q1 แล้วมันยังไม่มาเนี่ยก็ให้รู้ได้เลยว่าแม่งเป็นปกติของตัว Axie Infinity อยู่แล้ว เรื่องของคำว่า delay เนี่ยแต่ก็แน่นอนว่าเราน่าจะได้เล่น Alpha ในเร็วๆนี้แหละครับต่อมาก็คือ release plan แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะได้เล่นเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะได้เล่น Land หรือเมื่อไหร่เราจะได้เล่น Origin อันจริงๆ อันนี้ก็มีคำตอบเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือเราจะเปิดให้ผู้เล่นเนี่ยได้เล่น Alpha ก่อน ซึ่งผมต้องบอกนะว่า Alpha เนี่ยจะเปิดแค่บน Windows เท่านั้น แสดงว่าตัว Alpha ที่เราจะมาได้เล่นเนี่ยเราจะได้เล่นก่อนผู้เล่นที่อยู่ในมือถือ แล้วก็ใน iOS ถูกไหม iOS และ Android เนี่ยจะได้เล่นที่หลัง แต่ว่าเวลาเราเล่นใน PC เนี่ยเราจะได้เล่นเราจะได้ test ก่อน แต่แน่นอนว่าถ้าสมมุติคุณมี Axie แน่นอนว่าคุณจะควรจะมีคอมอยู่แล้วถูกไหมในการที่คุณจะลองเล่น Alpha ดู แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะปล่อยตัว Android iOS เนี่ยตามมาที่หลังนะครับ ตัว Alpha เนี่ยจะมีหน้าที่เพื่อเก็บ feedback จากผู้เล่น ผู้เล่นเนี่ยก็แบบแน่นอนแหละว่า Alpha เนี่ยมันก็ยังไม่ perfect ถูกไหมแหละเพราะว่ามันคือ Alpha นะเขาก็จะเก็บ feedback จากผู้เล่นเก็บ feedback เก็บ feedback เสร็จแล้ว แล้วเขาค่อยไปปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมัน finalize แล้วว่าอ่ะตรงนี้โอเคแล้ว แล้วเขาค่อยปล่อย launch season 0ออกมา แต่ว่าช่วง Alpha เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่ามันจะไม่ได้ AXS และ SOP ในช่วง Alpha นะ แต่ทำไมคุณถึงควรที่จะเล่นช่วง Alpha แน่นอนแหละว่าการที่มันอัปเดตระบบใหม่ๆ ถ้าเราเป็นคนที่รู้ก่อน ผมต้องบอกเลยนะ ถ้าเรารู้ก่อนว่าระบบใหม่ทำงานยังไง เราจะได้เปรียบถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราได้เข้าไปเล่นใน Alpha ถึงเราจะไม่ได้ AXS และ SOP เราก็ควรเข้าไปเพื่อทำให้เรามีความรู้เกี่ยวกับตัว Axie Origin มากขึ้น อย่างส่วนตัวผมเนี่ยแน่นอนว่าผมก็เข้าไปทำคอนเทนต์แล้วก็เข้าไปทำคอนเทนต์ให้ทุกคนน่ะรู้ว่ามันมีระบบอะไรยังไงบ้าง แน่นอนว่ามันจะมีระบบหลายระบบที่จะไม่ถูกปล่อยออกมาพร้อม Alpha แต่ว่าแน่นอนว่ามันก็จะมีบางระบบที่เรามองกันเนี่ยแล้วมันจะปล่อยออกมาช่วง Alpha พอดีอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อสุดท้ายก็คือ progress ทุกอย่างจะถูก reset เมื่อจบ Alpha ก็คือเราไปเล่นเนี่ยพูดง่ายๆคือไม่ได้เลยเลย นอกจากเราได้รู้ก่อน เราได้ลองเล่นก่อนแล้วเราก็ได้ feedback ก่อน นั่นน่ะคือสิ่งที่เราได้นะครับ หลังจากจบ Alpha แล้วจะปล่อยซีซั่น0ทันที Alpha เนี่ยผมคิดว่าเนี่ยอันนี้ส่วนตัวนะ ผมมองว่ามันจะยาวมากๆ ถ้ามันมีสิ่งที่ต้องปรับเรื่อยๆ มันจะยาวไปเรื่อยๆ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 จนกว่าเขาจะมั่นใจจริงๆ ว่าตัวซีซั่น0ที่ออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้างไม่มีปัญหาแล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์แบบอ่ะเห็นไหมว่าผมก็เขียนว่าซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับ feedback ของ Alpha เราเนี่ยจะสามารถโอน SOP จากในตัวเกมปัจจุบันเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยมาที่ Origin ได้ในเหตุที่ตัวเกมปัจจุบันเนี่ยปิดตัวลง ก่อนหน้านี้ผมเคยคิดว่าตัวเกมปัจจุบันเนี้ยน่าจะมีต่อไปเพื่อทำการ earn SOP ต่อไป แต่พอเขาพูดอย่างนี้ว่ามันอาจจะมีการปิดตัวลงในอนาคตทำให้ผมคิดว่าเอ้ยถ้าตัวเกมปัจจุบันเนี้ยมันจะมีการปิดตัวลงในอนาคตเนี่ยแสดงว่าตอนนี้อย่างเดียวที่เราควรทำคือรอหรือเปล่า เราจะยังไม่ซื้อตัวเพิ่มตอนนี้อาจจะนะอาจจะนะ ผมต้องบอกก่อนว่าอาจจะนะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณจะซื้อตัวเพิ่มเพื่อที่จะมาไต่ rank ในซีซั่นนี้อ่ะอันนี้แล้วแต่ผมว่าประมาณ 80-90% ของทุกคนที่ดูไลฟ์นี้อยู่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้อยากซื้อตัวใหม่เพื่อมาไต่ rank เพราะว่าเราก็มีตัว Axie ของเราอยู่แล้วในการที่จะเอามาเล่นถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วส่วนตัวผมมองว่าถ้าคุณเป็น manager ที่ไม่ได้มีตังค์เยอะขนาดนั้น หรือว่าเป็น scholar หรืออะไรเงี้ยผมมองว่าตอนนี้ไม่ใช่ตอนที่ดีเลยในการที่เราจะซื้อตัวเพิ่ม ถ้าเราจะซื้อตัวเพิ่มเนี่ยผมว่าก่อนเริ่มซีซั่นเนี่ยควรจะซื้อตัวเพิ่มถูกแล้ว แต่ว่าตอนนี้พอมีประกาศออกมาว่าช่วงมีนาเนี่ยมันจะมีการอัปเดตเนี่ยผมมองว่าถ้าจะซื้อตัวเพิ่มเนี่ยมันดูเสี่ยงเกินไป แต่ว่ามันก็จะมีบางตัวที่ผมคิดว่าซื้อเก็บไว้เก็งรอ Origin ก็มีประโยชน์เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีตอนที่จบข่าวนะกันนะครับหรือไม่ก็แน่นอนว่ามันอาจจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะสำหรับตัวเกมปัจจุบันอาจจะปิดไปเลยหลังจาก Origin มาแน่ๆแล้ว หรือว่าอาจจะไม่ปิดอันนี้เราไม่สามารถรู้ได้นะครับเพราะนั้นต่อไป New Mechanic มันมี Mechanic ใหม่ๆ แน่นอน Sequential Turn นี่คือวิธีการเล่นแบบใหม่ของ Axie Infinity Axie จะทำการโจมตีทันทีเมื่อกดการ์ดเมื่อเรากดเล่นการ์ดเลื่อนไปปุ๊บมันจะทำการโจมตีทันที ให้คิดภาพอย่างนี้ สมมุติว่ามีผู้เล่น A กับผู้เล่น B แล้วเรา flip coin ว่าใครจะได้เริ่มก่อน สมมติผู้เล่น A ได้เริ่มก่อน ผู้เล่น A เนี่ยก็จะสามารถใช้การ์ดได้ใช้การ์ดใช้การ์ดใช้การ์ดเสร็จแล้วพอ ผู้เล่น A กดจบ turn ปุ๊บผู้เล่น B เนี่ยจะได้เล่นพอผู้เล่น B กดจบ turn ปุ๊บผู้เล่น A จะได้เล่นมันจะสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้นะตอนปัจจุบันเนี้ยมันคือใช้การ์ดแล้วกด end turn ทั้งคู่ใช่ไหมมันถึงจะไป turn ต่อไป แต่ว่าตอนนี้คือถ้า A เล่นเสร็จแล้วกดจบ turn B จะได้เล่นประมาณนี้นะก็นั่นแหละก็คือการผลัดกันเล่นนะครับผู้เล่นจะเลือกที่จะเล่นการ์ดหรือสังเกตฝ่ายตรงข้าม ก็คือเลือกที่จะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นี่แล้วแต่ว่ามันจะมีผลดีหรือผลเสียอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะเราเชื่อว่าการที่เราปรับแบบนี้เนี่ยจะทำให้เกมรู้สึกสนุกมากขึ้น แล้วก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าได้ควบคุม Axie มากขึ้น แล้วก็หลังจากที่ได้เล่นการ์ดเนี่ยรู้สึกว่าเออเราได้เล่นพอเราเล่นการ์ดปุ๊บ Axie มันตีเรารู้สึกว่าเราเหมือนใกล้ชิดกับตัว Axie มากขึ้นอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกัน มาดูที่รูปอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่ด้านซ้ายบนไปถึงขวาล่างนะซ้ายบนนี่อ่ะเราเลื่อนมาเราจะเจอชื่อของฝ่ายศัตรูเสร็จแล้วก็เป็นเลเวลถามว่าเลเวลตรงนี้คืออะไรเรายังไม่รู้ อันนี้คืออวตารหลายๆคนอาจจะเคยเห็นรูปนี้แล้วนะ รูปนี้คือรูปของผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่า rune หรือ power up ไม่แน่ใจเหมือนกันก็คือเป็นรูปกบแลบลิ้นเนี่ยเราเคยเห็นมาแล้ว สามารถเอามาทำเป็นอวตารได้ อันนี้คือ turn แต่แล้วน่าจะมีเลขด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นเลข 38 แสดงว่าแต่ละ turn เนี่ยมันมีเวลากำหนดชัดเจนแล้วหลังจากนี้ แล้วก็มี turn กำหนดชัดเจนนะครับแต่นี้อันนี้ก็เป็นการ์ดเดี๋ยวเราค่อยไปดูที่หลังนะ แล้วอันนี้ผมให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ด้านขวาบนเนี่ยคือ stat หรือว่าคือการ์ด Energy ที่อีกฝั่งมี อันนี้3 Energy ในโหลที่มี Energy สีฟ้าๆเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะไปอธิบายที่หลังแต่ว่าเนี้ยผมอธิบายให้คุณเข้าใจก่อนว่าใน Axie Origin น่ะเวลาเราเล่นน่ะแล้วเรา skip อ่ะเราจะไม่ได้เก็บ Energy แล้ว Energy อ่ะจะถูก refill แค่ 3 อันนี้ผมเดานะ อันนี้ผมเดา 100%เลยเดา มันจะถูก refill แค่ 3 แล้วถ้ากด skip ปุ๊บ turn ต่อมาเรามีแค่ 3 เหมือนเดิม ทุกตาเราจะมี 3 Energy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  มันจะมี mechanic ใหม่ๆในการเพิ่ม Energy เพิ่มการ์ดนะครับ เท่าที่ผมคิดนะ เลข 15 ต่อมาเนี่ยคือเลขของการ์ดที่อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้จั่ว แต่แล้ว 7 เนี่ยคือการ์ดที่อีกฝั่งใช้ไปแล้ว ส่วนเลข 3 เนี่ยอันนี้คือผมเดาก็คือเลข 3 เนี่ยคือ Energy ที่ทำการเก็บไว้ใช้แทนตัว Energy ที่ refill ทุกตา อย่างเช่นอีกฝั่งเนี้ยอันนี้ผมเดานะ อีกฝั่งหนึ่งมี 3 Energy ที่ refresh ทุกตาถูกไหมแล้วมีอีก 3 Energy ที่จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ แสดงว่าตอนนี้อีกฝั่งมี 6 Energy พออีกฝั่งมี 6 Energy เนี่ยแสดงว่าเขาสามารถเล่นการ์ดได้เยอะมากถูกไหมต่างจากเราที่เราเนี่ยอันนี้ในรูปนี้นะเรากำลังโจมตีอยู่ เราใช้ Energy สีฟ้าหมดแล้ว แต่เรายังมี Energy สำรองอีก 2 Energy เราสามารถใช้ Energy สำรองในการเล่นการ์ด turn นี้ก็ได้ หรือว่าการที่เราจะเก็บ Energy อ่ะผมไม่แน่ใจว่า mechanic มันเป็นยังไง แต่ว่าถ้าทุกคนเคยเล่น LR เนี่ย LR มันมีระบบเก็บ Energy นะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ใช้ Energy ในตานี้ คุณจะเก็บได้มากที่สุดแค่ 3 Energy เก็บไว้ในกระเป๋า แต่แล้วEnergy ที่ refresh ต่อตา มันจะมีมากสุดแค่ 10 บวกกับ Energy ที่เก็บไว้ในกระเป๋าอีก 3 Energy รวมกันเป็น 13 Energy ในเกมนี้ผมว่ามากที่สุดผมไม่ชัวร์ว่ากี่ Energy แต่ว่าแน่นอนว่ามันน่าจะ refresh มาที่ 3 เสร็จแล้วในหม้อเนี้ยน่าจะมีอีกเท่าไหร่ไม่รู้ว่าแล้วแต่ว่าคุณจะเก็บเท่าไหร่นะครับอ่ะด้านขวาแน่นอนปุ่มที่เราคุ้นเคยนะครับปุ่มกดยอมแพ้กดไปปุ๊บอาจจะมีปรับเสียงแล้วก็กด surrender นี่เป็นปุ่มที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคย ด้านซ้ายอ่ะตรงนี้เห็นไหมอ่ะด้านซ้ายตรงนี้ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยมันจะเป็น log ซึ่ง log มันคืออะไรใน Hearthstone เนี่ยมันก็มี log เหมือนกันว่าอีกฝั่งเนี่ยทำการเล่นการ์ดอะไรบ้างเล่นการ์ดอะไรบ้างเล่นการ์ดอะไรบ้างแล้วสามารถดูได้ว่าอีกฝั่งเล่นการ์ดใบนี้ใบนี้ไปแล้วเล่นการ์ดใบนี้ใบนี้ไปแล้ว แสดงว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องจำแล้วว่าอีกฝั่งใช้การ์ดอะไรไปบ้างนี่อาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้ และอีกอันหนึ่งที่เราเห็นนี่สิ่งที่ผมเคยบอกก็คือ emote emote เนี่ยค่อนข้างที่จะ confirm แล้วนะว่าจะมาแล้วนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่า emote ตรงนี้มันต้องใช้อะไรในการที่เราจะได้มาหรือเปล่า หรือเราสามารถได้ทุกคน อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นAxie อาจจะเป็น companion แบบตัวพวก sidekick เนี่ยตัวพวก sidekick เนี่ยก็มีนกมีสล็อตอยู่ตรงนี้แล้วก็มีปูเสฉวนน่าจะใช่นะ ส่วนด้านขวาเนี่ยน่าจะเป็น monster ใน PVE มั้งแล้วก็ปุ่มกด Enter นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วด้านซ้ายนี่ก็เป็นการที่เรายังไม่ได้ใช้เสร็จแล้วด้านขวาเนี่ยเป็นการที่เราใช้ไปแล้วน่าจะประมาณนี้นะมาต่อมาที่หน้านี้เขาบอกว่า reset energy และการ์ดในทุกๆตา อย่างที่ผมบอกไปในก่อนหน้านี้ว่าเราจะไม่ได้ประโยชน์ในการที่เราจะกด skip มากขนาดแต่ก่อนแล้ว เพราะว่าการ์ดและ energy ที่ไม่ได้ใช้จะถูก reset ทุกๆตานะครับแสดงว่าการที่เรากด skip เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่ากับการกด skip ในปัจจุบันนี้ แสดงว่าในอนาคต mechanic การเล่นมันจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะถ้าสมมุติว่าการ skip อะมันไม่ได้เพิ่มประโยชน์ให้กับเราแล้วนะครับอันเนี้ยผู้เล่นจะไม่ได้ประโยชน์จากการ skip เพื่อเก็บ energy หรือเก็บการ์ดและจะมี mechanic ในการ gain energy และการ์ดอื่นๆเข้ามาแทนอ่ะเดี๋ยวก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไร แล้วก็ผมก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าเราจะ gain energy ได้ยังไง แล้วเราจะได้การ์ดได้ยังไงนะครับการเปลี่ยนแปลงการ์ดการ์ดในตัวเกมปัจจุบันเนี่ยจะมาอยู่ใน Origin แต่ว่าจะถูกเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะแน่นอนแหละว่า part ที่อยู่บนตัว Axie เนี่ยมันก็คือการ์ดใช่ไหมแต่ว่าพอมันมาอยู่ใน Origin เนี่ย ability แล้วก็ damage ของการ์ดเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป อย่างเช่นโรนินอันนี้ถ้าสมมติว่าทุกคนเข้าใจ mechanic แล้วเนี่ยไม่มีใครสงสัยเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าโรนินเนี่ยตอนนี้ทำ damage 40 และจะเพิ่ม damage 50%ของทุกๆ energy ที่เราใช้ในตานี้ สมมติว่าคุณมี 5 energy ใช่ไหมแต่แล้วคุณใช้ไปแล้ว 1 2 3 4 คุณใช้ไปแล้ว 4 energy คุณเหลืออีก 1 energy ที่จะใช้กับโรนินเนี่ยโรนินมันใช้ 1 energy ใช่ไหมแต่ว่าคุณใช้ไปก่อนในนี้แล้ว4 energy 50%ของ 40 คือ 20 ใช่ไหมแล้ว 5 energy คูณ 20 ก็คือเท่าไหร่ 80 80 บวก 40 เท่าไหร่ 120 แสดงว่าตัวโรนินเนี่ยถ้าใช้เป็นการ์ดใบสุดท้ายหลังจากที่เราใช้ energy หมดแล้วเนี่ยมันจะทำ damage 120 ซึ่งมันก็เป็น mechanic ที่น่าสนใจในการที่เราจะใช้การ์ดเรียงยังไง เราจะใช้การ์ดใบนี้ก่อนใบนี้ก่อนใบนี้ก่อนแล้วตามด้วยโรนินทำให้โรนิน damage แรงๆหรือเราจะเปิดด้วยการ์ดใบไหน แล้วถ้าสมมติว่าเราเปิดด้วยการ์ดโรนินเนี่ยมันจะคุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับการ์ดต่อมา Tiny Dino ทำ damage 60 ได้รับ 15 damage ทุกๆ ตาหากเก็บไว้ ซึ่งมัน maximum ที่ 4 ตา มาถึงคอคูนะครับ เป็นการ์ดเขานะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปเคยอธิบายไปแล้วในสิ่งที่คนรู้ก่อนที่จะเล่น Axie Origin เนี่ย ผมก็อธิบายไว้แล้วว่าการนี้ทำงานยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งก็คือเลือกเพื่อนในทีมที่จะ remove debuff sleep เนี่ย แล้วก็การโจมตีครั้งต่อไปของตัวนั้นเนี่ยจะเพิ่ม damage อีก 60 ซึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงไปจากปัจจุบันนี้ถูกไหมเพราะมันเป็นตอนนี้มันเป็นกลายเป็นการ์ด cost 1ไปแล้ว แต่ว่าในเกมปัจจุบันนี้เป็นการ์ด cost 0อยู่นะครับ part ตากับหู เห็นไหมว่ามันมี part ตากับหูใหม่ๆ อันนี้ confirm แล้วนะ confirm แล้วว่ามี part ตากับหู ซึ่งตาโรบินที่เป็นตาของตัวนกเนี่ยก็ ability ของมันคือ summon ตัว Little Robin ออกมา ซึ่ง Little Robin เนี่ยน่าจะมี stat แล้วก็ damage ของมันแหละ ซึ่งเราไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นอะไรยังไง ต่อมา Telescope เป็นตาของ Aqua ตาของ Aqua เนี่ยจะทำการจั่วการ์ดปลาจากกองจั่ว กองจั่วก็คือกองการ์ดที่ยังไม่ได้เล่นใบสุดท้ายนี่เราก็เคยเห็นแล้วเนาะ Buzz Buzz ทำ damage ทุกตัวเนี่ย25 damage แล้วก็สุ่มทิ้งการ์ดที่เป็นการ์ดมึนงงของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย1ใบนะครับอ่ะมาถึง power up power up เนี่ยตอนนี้มันมีอยู่ 2 อย่างที่เขา confirm ออกมาแล้ว ก็คือ rune และ charm ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะชื่อแค่ power up แหละใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ rune กับ charm นะครับ เราเนี่ยใส่ rune หรือ charm เนี่ยบนตัว Axie เพื่อเพิ่ม buff rune เนี่ยเพิ่ม passive charm เพิ่มค่า stat ในตัว อาจจะเพิ่มเลือด เพิ่ม morale เพิ่มค่า skill อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในการ craft ต้องการ off chain resource ที่เรียกว่า moon shard จากการชนะ battle ซึ่ง off chain resource ตรงนี้เนี่ยมันคือ resource ที่ไม่ได้อยู่บน chain คือ resource ที่อยู่ในเกมแค่ในเกมเท่านั้น ซึ่งมันเรียกว่า moon shard มันจะได้จากการที่เราชนะ battle origin หรืออาจจะได้จากการที่เราเล่น PVE แล้วเราได้ moon shard ซึ่งเราต้องการ moon shard กับ slp ในการที่เราจะเอามา craft เป็น rune หรือ charms นั่นแหละ อันนี้เขาบอกว่าช่วงแรกจะมีเพียง rune หรือ charm ที่ไม่ใช่ NFT เพราะว่าในช่วง Alpha แน่นอนว่าเขาก็ไม่อยากที่จะให้ใครอ่ะเอาตังค์มาลงกับตัว rune หรือ charm เพื่อที่จะทำให้มันเป็น NFT คือเขายังไม่อยากได้ตังค์ตอนนั้นช่วง Alpha แต่ว่าพอซีซั่น0ออกมาปุ๊บเขาจะทำการปล่อย rune และ charm ที่เป็น NFT ออกมาให้ craft โดยที่ต้องใช้ทั้ง Moon Shard แล้วก็ slp นั่นเองนะครับ นี่คือหน้าตาของน่าจะเป็น Charms นะครับ ก็มีการ์ดอ่ะมีหลายอันที่เราเคยเห็นแล้วอย่างเช่นไอ้กบเนี้ยเราเคยเห็นแล้ว อันนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามันเป็นการ์ดที่เป็นตรงกลางเป็นสัญลักษณ์ของ bug แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะ ทุกคนก็pause ดูได้นะสำหรับใครที่อยาก pause ดูอ่ะมาหน้าต่อมานี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่านี่คือการ์ด rotation ของตัวเกม Axie Infinity โดยปกติแล้วเนี่ยการที่เราเล่นการ์ดเกมเนี่ยมันจะมีการ rotate ของการ์ดถูกไหมอ่ะอย่าง Hearthstone เนี้ยมันจะมีการ์ดเซตนี้จะใช้ได้แค่ซีซั่นนี้เท่าถึงเท่านี้เท่านั้นอาจจะแค่3ซีซั่นแล้วการ์ดเนี้ยจะถูกนำออกไปเล่นได้แค่ใน PVE อะไรเงี้ยซึ่งสิ่งที่ Axie Infinity เลือกที่จะทำเนี่ยคือการที่เขาอะทำการ rotate ตัว charm เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะมี charm เยอะแค่ไหน แต่ถ้าที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าอันเนี้ยเป็น Epic Charm Change Ability Target to Furthest One สมมุติว่าเราโจมตีเนี่ยปกติเราโจมตีเราจะโจมตีตัวแรกใช่ไหมถ้ามันไม่ใช่การ์ดล้วงเราใส่ Charms อันนี้เข้าไปเนี่ยจะทำให้การ์ดใบนี้จากโจมตีตัวหน้าสุด มันกลายเป็นโจมตีตัวที่อยู่ไกลสุด ซึ่งมันจะเพิ่ม dynamic ในการเล่นได้อีกถ้าสมมติว่าเรามี Charms อันนี้ Epic Charms all teammate gain one rage ซึ่ง rage เนี่ยก็เป็น mechanic ใหม่ของเกมนี้เหมือนกัน แล้วก็ Mystic Charm มี Rarity นะครับ มี Mystic มี Epic ผมไม่แน่ใจว่ามันมี Common หรือว่า Rare หรือว่า Legacy อะไรอย่างนี้ไหมไม่แน่ใจนะครับเท่าที่เห็นก็คือประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจตัวเลขตรงเนี้ยผมเดาว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าเออสล็อตอะจำได้ใช่ไหมว่าในหน้าบูบ้าผมบอกว่ามันมี 7 สล็อตในการที่เราจะใส่ตัว rune หรือ charm ซึ่งตอนนี้ผมก็มาคิดว่าจริงๆ 7 สล็อตตรงนั้นมันคือ maximum หรือเปล่า อย่างเช่น ถ้าสมมุติเราเลือกที่จะใส่ไอ้การ์ดไอ้ charm อันเนี้ยมันก็หายไป 5 ช่องแล้วเหลืออีก 2 ช่อง แล้วเราก็จะต้องหา charm หรืออะไรเนี้ยมาใส่ให้ครบ 7 ช่อง ถ้าเราอยากให้ตัว Axie เราเก่งสูงสุดนะเราก็ต้องเลือก charm ว่า charm ไหนที่น่าจะโอเคสำหรับ Axie ตัวนี้ แล้วเรา มี limit อยู่แค่ 7 ช่องเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะมี charm ของหลาย ๆ คลาสละมั้ง อันนี้เท่าที่ผมคิดนะ โอเค หน้าต่อไป อันนี้อย่างที่ผมบอกไปก็คือทุกๆ season rune และ charm จะถูกนำออกและแทนที่ด้วยเซตใหม่ก็คือ charm แล้วก็ rune rotation นั่นเอง ผู้เล่นต้องคอย craft rune ใหม่อยู่ตลอดเวลาเพื่อสร้างความได้เปรียบ สามารถย่อย rune หรือ charm เพื่อนำกลับมาเป็น resource ได้ ผู้เล่นสามารถได้รับ legacy rune หรือ charm ซึ่ง rare มาก ๆ ผู้เล่นได้ legacy rune หรือ charm เป็น collection เนี่ยจะได้รับ reward แสดงว่าคนที่เป็น collector เนี่ยไม่ว่าจะเป็น collector rune หรือ charm เนี่ยก็จะได้โบนัสพิเศษเป็นรางวัลถ้าสมมุติว่าเก็บของได้เยอะขึ้น ถามว่าตรงเนี้ยมันจะต้อง craft อยู่ตลอดเวลาเนี่ยมัน pay to win ไหมส่วนตัวผมมองว่าใช่ แต่ถ้าสมมติว่าคุณมองอย่างนั้นเนี่ยอาจจะมองด้านเดียวไปหน่อย เพราะว่าคุณลองคิดดูนะ อันนี้ผมให้คุณลองมองอีกภาพหนึ่งว่าถ้าคุณตามมาเล่น meta ใหม่ๆ เรื่อยๆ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 ในปัจจุบันเนี้ยที่คุณเล่นน่ะคุณเล่นเนี่ยมันก็จะมี meta เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น Aqua คู่ Termi Plant Plant เกาแอนหรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณจะต้องซื้อ Axie ตัวใหม่ทุกๆ ครั้งที่มันมีการปรับ meta หรือขึ้น season ใหม่ สู้เอา slp ที่คุณได้อยู่แล้วมา craft กับ Moon Shard ที่คุณได้ฟรีๆอยู่แล้วมารวมกันแล้วกลายเป็น rune มันจะดีกว่าไหมถูกปะเพราะถ้าสมมติว่าคุณเอา slp ไปขายเป็น Ethereum แล้วคุณไปซื้อตัวใหม่เนี่ยมันก็เหมือนว่าคุณเอา slp อ่ะไปแลกเป็น Axie ที่เก่งขึ้นอยู่ดี ซึ่งการที่คุณเอา slp บวกกับ Moon Shard อ่ะก็ไป craft rune หรือ charm มันอาจจะถูกกว่าในการซื้อ Axie ตัวใหม่ก็ได้ เพราะว่า Asset ที่คุณมีตอนนี้มันคือ Axie ที่ในอนาคตอาจจะมูลค่าแพงกว่านี้ก็ได้ นี่คือความเป็นไปได้ แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะนี่เป็นแค่ความคิดเห็นของผมเฉยๆว่าผมมองว่า rune หรือ charm เนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีมากกว่าในการปรับแทนที่จะมาปรับตัวเสร็จแล้วก็ซื้อตัวใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นแล้วกันเนาะอ่ะ no more cri แน่นอนว่าเขาจะไม่เอา random cri ไว้อีกต่อไปปรบมือครับ เยี่ยมมากถือว่าเยี่ยมมากในการที่เอา cri ออกไปจากเกมการ์ดซึ่ง Random Cri ที่ออกไปจากเกมการ์ดอ่ะมันจะถูกแทนที่ด้วยการ Rage ซึ่งการ Rage เนี่ยก็เหมือนเป็นการที่เราทำ damage ได้แรงมากขึ้นอย่างในเกม Hearthstone เนี่ยมันไม่ได้มีระบบ Rage แต่ว่ามันมีระบบ buff minion ทุกตัวที่อยู่ในฝั่งเรา buff ทำ damage เพิ่มขึ้นกี่หน่วยก็แล้วแต่ซึ่งผมมองว่าอันนั้นอ่ะมันก็โอเคนะ มันน่าจะ mechanic เดียวกันนะครับอย่างห่างชิบะที่กำลังจะเปลี่ยนไปเนี่ยทำ damage 130 นะและถ้า Axie ตัวนี้มี HP ต่ำกว่า 50 เซนทีมเนี่ยจะได้รับ Rage 3 ครั้ง ซึ่ง Rage เนี่ยว่ามันน่าจะมี downside ส่วนตัวผมมองว่า Rage เนี่ยถ้าสมมติมาทำ damage มากขึ้น แสดงว่ามันต้องมี downside บางอย่างที่ทำให้เรา Rage แล้วเราจะเสียเปรียบในบางกรณี อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตล้วนๆปาก confidence เลือกเพื่อนเพื่อให้ Rage 2ครั้ง แสดงว่าเราใช้ข้อศูนย์แล้วก็เลือกเพื่อนเอ้ยมึงโจมตีแรงขึ้น 2 ครั้งอะไรเงี้ยก็เป็นการที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองตัวเพียวอยู่เนี่ยผมมองว่าตัว confidence ตอนนี้ก็เริ่มน่าสนใจแล้ว เดี๋ยวผมจะอธิบายทีนะว่าตัวไหนที่น่าสนใจอีกในการซื้อรอไว้สำหรับตัว Axie Origin นะครับอ่ะตัว Imp ทำ damage 65 จะไม่เสีย Energy ถ้าหากอยู่ในสถานะ Fury ซึ่งคำว่า Fury กับ Rage เนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันนะ แสดงว่าการ์ดใบนี้เนี่ยแล้วก็ category ที่เขาเอามาวางเนี่ยคือ category ของการที่แบบว่ามี Rage เข้ามาใช่ไหมแต่แล้วเขาบอกว่าจะไม่เสีย Energy ถ้าอยู่ในสถานะ Fury แสดงว่าถ้าสมมุติว่า Axie ตัวนั้นน่ะมี Rage แต่ว่ายังไม่ได้ใช้ Rage มันอาจจะอยู่ในสถานะ Fury แล้วมันจะทำให้การ์ดใบนี้ไม่ต้องใช้ Energy ในการโจมตีก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมเดานะ Speed ไม่มีผลความสำคัญของ stat ต่างๆ จะถูกเปลี่ยนแปลงไป Speed จะไม่มีความสำคัญเนื่องจาก gameplay ที่เปลี่ยนไปอย่างที่ผมบอกนะ เพราะว่ามันสลับเป็น turn อ่ะ turn A ก่อนแล้วค่อยไป turn ทางฝั่ง B ซึ่งใน Axie Origin เนี่ยจะมี Hit Point แน่นอน ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าแน่นอนว่ามันจะมีอย่างน้อยหนึ่งอย่างที่มันมีเนี่ยคือ HP หรือว่า Hit Point เนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำคืออะไร เดี๋ยวผมจะไปอธิบายหลังสุดนะครับอ่ะ Free Axie จะมี Axie ฟรีให้ 3 ตัวหนึ่งในนั้นก็คือบูบ้าที่เราเคยพูดกันในไลฟ์ครั้งก่อนๆนั่นเอง แต่ตอนนี้ยังใช้เล่นเพื่อรับ slp ไม่ได้ ตอนนี้ยังนะ แสดงว่าในอนาคตอ่ะเราสามารถใช้ Free Axie ในการเล่นเพื่อรับ slp ได้ นั่นคือข้อดีของเกม Play to Earn ครับ เพราะว่าถ้าเขาต้องการที่จะดึงผู้เล่นใหม่ๆมา แน่นอนว่าการที่เขาโฆษณาตัวเองว่าเป็นเกม Play to Earn และเกม NFT เนี่ย มันจะต้องมีอย่างน้อย1 element ที่ทำให้ผู้เล่นที่มาเล่นฟรีเนี่ยได้รับ slp ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าถ้าสมมติผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นเนี่ยได้รับ Axie 3 ตัว แล้วได้ slp ฟรีๆเนี่ยมันจะดีเหรอ ก็ถามว่าดีไหมผมว่ามันดีในมุมของการที่เราได้ผู้เล่นเพิ่มถูกไหมแต่ว่ามันก็คงได้ slp ไม่เยอะเท่ากับคนที่มี Axie เป็น NFT หรอกถ้าที่ผมคิดนะครับ เพราะว่าอย่างเกม The Tan เนี่ยผมไปเล่น The Tan อยู่ช่วงหนึ่งเสร็จแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเราจะเล่น Play to Earn ในเกมนี้เนี่ยข้อหนึ่งถ้าเราไม่เก่งมากๆ เราก็จะต้องซื้อตัวถูกไหมเพราะว่าการที่เราเล่นเก่งมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราไปอยู่ rank หนึ่งซึ่ง rank นั้นน่ะมันจะทำให้เราสามารถถอนตัวเหรียญของเขามาขายได้นั่นแหละก็คือการที่เราเก่งมากๆ หรือว่าเราซื้อตัวแชมเปี้ยนของเขามาเลยเสร็จแล้วเรามาเล่นเสร็จแล้วเราก็ได้ earn ชัวร์100%นะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะสำหรับนี้ผมมองว่าดีถึงแม้ว่าผู้เล่นฟรีจะได้ slp แต่ว่า slp มันก็นิดหน่อยอ่ะตอนนี้ใช้เล่นได้ทั้ง PVE และ PVP นี่เป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะครับ Tutorial Origin จะมี Tutorial ในการสอนเล่น Step by Step แสดงว่าหลังจากนี้แล้วถ้าสมมติเรามี scholar ใหม่เราก็ให้เขาเล่น Tutorial แล้วมีคำถามอะไรเราค่อยถามเรา การที่เราศึกษาเกมนี้ก็จะง่ายขึ้นทำให้ friendly กับผู้เล่นใหม่มากขึ้นทำให้ผู้เล่นใหม่อาจจะมาเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองเกมจะปลดล็อกเรื่อยๆเมื่อถึง PVE ขั้นต่างๆนะครับอย่างเช่นตอนแรกจะมี 3 ตัวใช่ไหมผ่านด่าน1ด่าน2ด่าน3ด่าน4ด่าน5พอผ่านด่าน5ปุ๊บได้ Axie 1ตัวเป็น class Reptile แล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆปลดล็อกปลดล็อกโหมดนั้นปลดล็อกโหมดนี้ปลดล็อกการ craft อะไรเงี้ยนะครับแบบนั้นน่าจะเป็นแบบนั้นในอนาคตนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตอบคำถามของแต่ละคนที่คอมเมนต์กันมานะผมขอบอกก่อนว่านี่คือสิ่งที่ผมคิดมันจะมีวิธีการหาเงินแบบใหม่ มันจะมีวิธีการ play to earn แบบใหม่ที่ผมคิดออกถามว่ามัน play to earn แบบใหม่ขนาดนั้นไหมก็ไม่ เพราะว่ามันคือวิธีการหาเงินในแบบของ breeder breeder เนี่ยมันก็มีอยู่แล้วในปัจจุบันถูกไหมแต่ในอนาคตที่มันจะเพิ่มมาก็คือ rune maker แล้วก็ charm maker ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเห็นโอกาสนี้ในการที่เก็บ slp เพื่อที่จะไปผสมกับ Moon Shard แล้วนำสองอย่างมาผสมกันเป็น rune หรือ charm แล้วเอาไปขาย คุณคิดว่า ถ้าคุณเป็นคนแรก ๆ ที่คุณทำอย่างนั้น คุณจะได้คือแบบคือผมไม่อยากจะพูดว่าคุณได้เงินเยอะหรือเปล่า แต่ว่ามันคืออีกตลาดหนึ่งที่ถูกเปิดขึ้นในอนาคต ถ้าคุณทำ rune ขายทำ charm ขาย คุณอาจจะได้มากกว่าที่คุณ play เล่น play to earn ก็ได้ อันนี้ความเป็นไปได้นะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะถามว่าตัวที่เหมาะสมสำหรับการซื้อเก็งไว้ใน Axie Infinity Origin เนี่ยคืออะไร ส่วนตัวของผมอะมองว่าต้องเป็นตัว pure 6อย่างเช่น ผมยกตัวอย่าง 1 ใบแคคตัสเงี้ยแคคตัสเป็นการ์ด plant ถูกไหมถ้าแคคตัสโจมตีตัวสุดท้าย มันจะได้โจมตี damage แรงขึ้น 20%แล้ว plant เนี่ยช้าอยู่แล้วแสดงว่า synergy ของการ์ดกับคลาสของ Axie เนี่ยมันเข้ากัน แสดงว่าการที่เราใช้ตัว Axie ที่เป็น pure 6เนี่ย synergy ของการ์ดเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะ sync กันมากขึ้นในระบบใหม่นะครับ ส่วนตัวผมก็เลยแนะนำว่าเป็นตัว pure 6แล้วส่วนคลาสที่ผมแนะนำว่าน่าเก็บเนี่ยคือ Bug Beast Plant Reptile Dust Dawn Mech ที่หายไป 2 คลาสก็คือ Bird กับ Aqua เพราะว่าพอ speed มันไม่ได้เป็นส่วนสำคัญของตัวเกมแล้วเนี่ย ผมมองว่า 2 ตัวเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปซื้อที่หลัง ถ้ามันจะเป็นที่จะต้องใช้นะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อที่หลัง ส่วนตัวผมมองว่าเราอาจจะเก็บตัวที่เรามั่นใจก่อนว่ามันน่าจะใช้ได้แน่ๆ อย่างเช่น Plant pure 6เนี่ยแน่นอนว่าผมน่าจะลองมาซื้อตัว Plant pure 6สัก 2-3 ตัว Reptile เงี้ย Bug เงี้ยน่าเก็บทั้งนั้นเลยนะครับ รวมถึง Beast ด้วยนะ แล้วก็พวก Secret Card พวก Secret Card อย่างเช่น Dust Dawn Mech เงี้ยก็น่าสนใจเพราะในอนาคตมันจะมีการ์ดเป็นของตัวเอง อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีการ์ดเป็นของตัวเองนะครับ มาถึงเรื่องของ slp กันบ้าง Utility ของ slp ที่มากขึ้นและจำนวนที่น้อยลง จะทำให้ราคา slp พุ่งขึ้นด้วยความ hype และคนที่อยากจะซื้อเก็บในราคาถูกๆ อันนี้อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ในไม่กี่วันที่ผ่านมาที่เขาอัพซีซั่น20 เนี่ยราคาของ slp พุ่งสูงขึ้น โดยที่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ควรที่จะพุ่งสูงขึ้น แต่สาเหตุที่ผมคิดว่ามันพุ่งสูงขึ้นมันเป็นเพราะว่า breeder เนี่ยต้องการเก็บ slp ในราคาถูกนะคุณลองคิดสภาพว่าคุณเป็น breeder นะคุณเป็น breeder ฟาร์ม plant ง่ายๆ ฟาร์ม plant แคคตัสไบเดนเงี้ยถ้าสมมติว่าคุณ breed ตัวที่เป็นตัว meta อยู่แล้วอะตัว meta เนี่ยราคามันแพงกว่าตัวธรรมดาอยู่แล้วถูกไหมหรือว่าตัวที่กำลังจะเป็น meta อย่างเช่น Reptile Reflex มันกำลังจะเป็น meta แล้วก็คนส่วนใหญ่ใช้เริ่มใช้กันแล้วในซีซั่นนี้ Reptile Reflex เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณขาย Reptile Reflex ตอนนี้มันราคาอยู่ที่ 0.08 ซึ่งการ breed 1ครั้งอ่ะมันใช้ราคาแค่ 50 ดอลลาร์เองตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า 0.0 เท่าไหร่ แต่ว่าราคาพรีเมียมอ่ะ margin คุณจะเยอะมากเลยนะ แสดงว่าการที่คุณสต็อกslp ในราคาถูกๆ ไว้นะตอนนี้มันเป็นผลดีต่อคุณเพราะว่าคุณใช้ slp ราคาถูกใช้ AXS ราคาถูก แต่คุณขาย Axie ได้ราคาแพง เพราะว่า slp ราคาสูงขึ้นคุณ get ไหมน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ใครมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถถามได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะนั่งอ่านตัวคอมเมนต์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับตุน slp ไว้อย่างเดียวมั้งครับหรือเน้นซื้อตัวเน้นซื้อตัว pure อันนี้แล้วแต่นะครับสำหรับใครอันนี้ผมไม่อยากจะชี้นำว่าเป็นการแนะนำการลงทุนนะ แต่ว่าผมต้องพูดอย่างนี้ว่าถ้าสมมตินะผมเป็น scholar ที่ได้ slp อย่างเดียว ผมจะเก็บ slp ดอง แต่ถ้าสมมติว่าผม ทำอย่างอื่นแล้วผมเป็น manager แล้วผมได้ slp จาก Scholar เนี่ยแล้วผมอะมองในอนาคตว่าจะซื้อตัวเก็บเพิ่มผมก็ซื้อตัว pure ผมซื้อตัว pure 6ดีไม่ดีอะถ้าคุณสังเกตนะคุณลองไปดูใน market คุณลองกรองตัว pure 6 breed 0ดูดิว่ามันราคาเท่าไหร่แล้วคุณลองตัดสินใจดูว่าคุณจะเก็บเป็น slp หรือคุณจะเก็บเป็นตัว pure แน่นอนว่าการที่คุณเก็บเป็นตัว pure ความเสี่ยงจะสูงกว่า แต่ว่าในวันที่มันปล่อยออกมา คุณก็จะรู้เลยว่าคุณกำไรหรือคุณขาดทุนในการที่คุณซื้อตัว pure breed 0ออกมาถูกไหมต้องถามด้วยอีกอย่างหนึ่งว่าคุณซื้อตัว pure 6 breed 0มาเนี่ยเพื่อที่ 1 เอามา breed 2 เอามาเล่นหรือ 3 ซื้อมาขายไป ถ้าคุณตอบได้คุณก็จะรู้เลยทันทีว่าคุณควรทำอะไร ประมาณนี้ละกันแสดงว่า pay to win มากขึ้นก็ดีนะ ก็อาจจะนะ อันนี้ก็ต้องพูดนะครับว่าอาจจะเพราะว่าการที่มาถึงของ Charm แล้วก็ Runes เนี่ยมันทำให้คนที่มีแน่นอนว่าคนที่มีทุนทรัพย์มากกว่า ก็จะมีโอกาสชนะมากกว่านะครับแต่ก็มันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะทำให้เกมมันไปรอดถูกไหมเกมที่จะไปรอดหรือไม่รอดเนี่ยผมมองว่าต้องดูว่าตัวเกมเกมนั้นอ่ะมันสามารถทำเงินให้กับบริษัทได้มากแค่ไหนให้คุณมองแค่นั้นเลย คุณลองมองเกมใดเกมหนึ่งดิว่าเกมนี้สามารถทำเงินให้กับบริษัทของเกมนี้ได้หรือเปล่า อย่าง Axie Infinity เนี่ยมี breeding fees มีอะไรอีกอะมี AXS ถูกไหมจริงๆก็มีแค่นั้นนะ ดูไม่ค่อยเยอะเลยถูกไหมซึ่งอย่างน้อยมันก็มี breeding fees ถ้าสมมุติเขาอยากได้ตังค์นะ ถ้าสมมติเขาอยากได้ตังค์นะเขาก็ต้องออกอีเวนต์ให้คนเนี่ย breed เยอะๆ breed เยอะๆ breed เยอะๆแต่ว่าตอนนี้ผมมองว่ามันอยู่ใน stage ของการแก้ปัญหาของตัว Sky Mavis มากกว่านะครับลงทุนเปลี่ยนทีมตอนนี้เสี่ยงไหมครับ กลัวซื้อมายังไม่ทันคืนทุน เขาเอา V2 ออก ถ้าถามผมนะ ถ้าทนไหว ผมว่าทนอีกนิดนึง ถ้าไม่ไหวแล้วผมว่าซื้อตัว pure 1 ตัว ซื้อตัว pure 6 1 ตัว ผมคิดอย่างนั้นนะ ถ้าสมมติสำหรับคนที่อยากจะปรับทีมตอนนี้นะครับ งั้นอย่าง mech เนี้ย mech ถ้าสมมติว่าทีมไหนยังไม่มี mech หรือว่ายังไม่มี beast เนี่ย ผมว่า mech ที่เป็นอาโคนัทแคร็กอะผมว่าก็น่าสนใจแบบตัวแบบนั้นผมว่าซื้อมาน่าจะพอไหวอยู่นะ น่าจะแบบน่าจะได้อยู่อะเท่าที่ผมคิดนะ จะมีสาย Free to Play บอทจะมาหรือเปล่า ผมมองว่า Free to Play อ่ะเขาน่าจะทำให้ตัวบอทเนี่ยไม่คุ้ม เพราะว่ายังไงการที่เราจะทำบอท Free to Play เนี่ยผมว่ามันจะต้องทำให้มันคุ้มค่าไฟถูกปะถ้ามันทำแล้วมันไม่คุ้มค่าไฟก็อย่าเล่นเลย อย่าทำบอทเลยนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น